วันนี้เราจะมาทำคลิป ดูดวงของชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร ประจำเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคม ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือให้ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์แล้วก็ไปที่ playlist นะคะ ไปที่ playlist แล้วก็เลือกเอา วันนี้เราจะมาดูดวง ทั่วไปนะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะมาดูดวงทั่วไปนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา แม้จะเป็นเรื่องที่ คุณ คาดไม่ถึง แต่ขอให้คุณน่ะรู้นะว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ชะตากรรม ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็เจอทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีคุณใช้กรรมได้แบบ ทรหดอดทนมาก ไม่ว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่ เป็นคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดี หรือเป็นคน ไม่ดีอ่ะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคม 2567 เนี่ย ศัตรูเก่าที่เคยทะเลาะกับคุณเนี่ยเหมือนเขาอยากจะเข้ามาขอโทษคุณนะ ศัตรูเก่าเนี่ยอยากจะขอโทษคุณในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยเสน่ห์แรงมาก จะมีคนอายุมากกว่า มาตกหลุมรักคุณ จะมีคนอายุมากกว่ามาตกหลุมรักคุณอาจจะถึงขั้นแบบขอแต่งงานขอมั่นเลยทีเดียว คุณเป็นคนที่โดดเด่นในสายงานมากนะ คุณน่ะตัวคุณน่ะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโดดเด่นในสายงานมาก แล้วการที่คุณโดดเด่นในสายงานเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยชักจะดีเด่นเกินหน้าเกินตานะ เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มากไปหน่อยไหมเขามองว่าเฮ้ยคุณเนี่ยมันโดดเด่นดีเด่นเกินหน้าเกินตาเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยโดดเด่นเกินหน้าเกินตาดีเด่นเกินหน้าเกินตามันทำให้เขารู้สึกแบบทนไม่ได้ช่วงเดือนมีนาเนี่ยความที่ว่าคุณเนี่ย เก่งกล้าสามารถอ่ะมันก็เลยแบบมีคนแบบเนี่ยอยากจะเอาชนะแล้วก็นินทาว่าร้ายอ่ะแต่คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูงนะ คุณเป็นคนที่แบบทำงานโดยใช้ความคิดแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบใช้สมองในการทำงานแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณน่ะจะไม่สู้คนนะคุณน่ะสู้คนนะ คุณน่ะไม่ใช่คนที่ ขี้เกียจนะคุณน่ะอดทนมามากอ่ะจนคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณอดทนมาเยอะจนคุณประสบความสำเร็จ เนี่ยมีคนอยากเอาชนะมีคนนินทาว่าร้ายคุณแต่คุณน่ะเป็นคนที่แบบมีหัวทางด้านครีเอทีฟแล้วคุณเป็นคนที่มีหัวทางด้านธุรกิจคุณเป็นคนที่แบบยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งรวยคุณเป็นคนที่แบบเนี่ยเหมือนโลกส่วนตัวสูงอ่ะไม่ชอบให้ใครมายุ่งเป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนมีเสียงดนตรีในหัวใจด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ศัตรูเนี่ยจะมาขอโทษคุณจะมีชัยชนะในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ จะมีคนอายุน้อยกว่ามาตกหลุมรักคุณ คนที่ คิดร้ายคุณคนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ทำได้ก็คือเนี่ยนินทาว่าร้าย ในเดือนมีนาคมเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ว่า คุณเนี่ยถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะแต่คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยเยอะมากเลยคุณมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีทั้งครูบาอาจารย์คุ้มครองมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะมีปัญหาถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งมีคนแบบอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยาต้องการกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีคุณเป็นจังหวะที่ว่าเหมือนคุณน่ะไปเจอคนไม่ดี เนี่ยเหมือนกับว่าจะถูกกลั่นแกล้งถูกนินทาว่าร้ายถูกล้างแค้นอะไรสักอย่างเหมือนมีคนน่ะต้องการ มีคนน่ะต้องการอยากจะล้างแค้นคุณแต่คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะและตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะเรียนอะไรเพิ่มในบางท่านอาจจะตัดสินใจไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะ ในเดือนมีนาคมอ่ะมันจะมีรักต่างวัยอ่ะเนี่ย ควายแก่กินหญ้าอ่อนวัวแก่กินหญ้าอ่อนอ่ะ มันจะมีคนอายุมากกว่าคุณน่ะมาตกหลุมรักมาชอบคุณ ท่านที่เป็นข้าราชการ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน งานของคุณเนี่ยไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะ แบบมันจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะเพราะว่าสองใบเนี้ยมันเป็นไพ่ คุ้มภัย สองใบเนี้ยคือไพ่คุ้มภัย แต่อันเนี้ยก็คือมีคนคิดร้ายแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา จะไม่มีใครที่สามารถทำอันตรายคุณได้ เพราะว่าคุณน่ะตัวคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา จะไม่มีใครทำอันตรายคุณได้แน่นอน คำแนะนำใบแรกอ่ะไพ่บอกว่าคุณควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร เนี่ย คุณมีเกราะแก้วชินบัญชรคุ้มครองอ่ะคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนชอบทำบุญน่ะมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณในเดือนมีนาคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะ การเดินทางไกลเนี่ยมีเข้ามาคุณก็จะมีอิสระในการใช้ชีวิตแต่บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกเหงาเหงา คุณรู้สึกนะว่าเนี่ยทำไม คุณน่ะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักแต่มันก็ชอบมีคนน่ะมายุ่งกับความรักของคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยปวดหัวอันที่จริงอ่ะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงคุณทุ่มเท ความรักที่คุณมีให้กับใครบางคนแบบ สุดหัวใจไม่ใช่ว่าคุณน่ะไม่รักเขานะคุณน่ะรักเขาแต่ว่าคุณน่ะให้ความสำคัญกับงานมากกว่า ทีนี้เราจะมาดูว่าเพศตรงข้ามเนี่ยคิดยังไงกับคุณคือเอ๋รู้สึกเลยว่าคุณน่ะ เหงานะเนี่ยคือ สาวโสดหนุ่มโสดแล้วคุณรู้สึกว่าทำไมต้องมีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคุณมากจนเกินไปคุณไม่อยากให้คนมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของคุณแต่มันก็มีคนมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคุณมาก เพศตรงข้ามเนี่ยเขาอยากจะ เนี่ยอัศวินขี่ม้าขาวเลยเพศตรงข้ามอ่ะเขาอยากจะ ตามจีบคุณอ่ะเหมือนกับว่าเพศตรงข้ามเนี่ยอยากจะตามตื้ออยากจะตาม จีบอยากจะขอความรักเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเพศตรงข้ามที่ลุ่มหลงในตัวคุณมากเนี่ยเขาอยากจะ ได้คุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเนี่ยมีคนมารักมีความเป็นเนื้อคู่ นั่นก็คือว่าคุณน่ะมีคนมารักมาชอบ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยเพราะนี่เป็นไพ่ที่แบบ โอ๊ยน่ากลัวเนี่ยมันเป็นไพ่10ดาบเป็น เนี่ยนะเป็นคนน่ะโดนลุมทำร้ายอ่ะ มีคนคิดร้ายคุณน่ะถ้าคุณมีศัตรูเนี่ยคุณต้องระวังให้มากนะมีคน อยากจะเอาชนะคุณถ้าหากคุณทำงานผิดกฎหมายถ้าหากคุณเกี่ยวข้องกับนักเลงถ้าหากคุณมีศัตรูเยอะเนี่ยให้ระวังจะโดนทำร้ายร่างกายได้หากคุณมีเจ้าหนี้ก็ให้เนี่ยมันจะเป็นสองอะลุมฆ่าเลยอะแบบว่าคุณต้องระวังให้มากนะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยมันก็เป็นไพ่ไม่ดี ช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณควรระมัดระวังตัวให้มาก คุณน่ะควรระมัดระวังตัวให้มากถ้าหากคุณทำธุรกิจกลางคืน ขายเหล้าขายเบียร์เนี่ยต้องระวังโจรระวังนักเลงหากคุณทำธุรกิจขายเหล้าขายเบียร์เปิดร้านอาหารกลางคืนเนี่ยต้องระวังพวกขี้เมา สาวโสดหนุ่มโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เนื้อคู่ที่ร่ำรวย คุณอะรู้สึกเหงาและอ้างว้างนะคุณก็จะใช้ชีวิตอะอย่างสุขสบายอยู่กับสัตว์เลี้ยงอะแต่ลึกๆคุณอ้างว้างนะ คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายดี คุณเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะ แล้วก็ไม่ได้ลำบากอะไรแต่คุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึก อ้างว้างในเดือนมีนาคมเนี่ยรู้สึกว่าคุณน่ะจะไปหาพวกหมอดูร่างทรงอะ ช่วงประมาณเดือนมีนาเนี่ยตัวคุณน่ะอาจจะไปหาหมอดูไปหาอาจารย์ไปหาร่างทรงไปณหน้าทองไปทำพิธีอะไรสักอย่าง ช่วงเดือนมีนาเนี่ยคุณน่ะมีดวงจะไปหาหมอดูไปหาร่างทรงไปณหน้าทองไปทำพิธีอะไรสักอย่างเพื่อเสริมบารมีหรืออาจจะไปเข้าร่วมพิธีกรรมสวดพานยักษ์พิธีกรรมทางศาสนา การงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าจะมีความก้าวหน้า แต่เอ๊บอกได้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ มันมีคนคิดร้ายคุณก็จริงอ่ะ แต่เขาอาจจะเข้าไม่ถึงคุณ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คำแนะนำนะคะ ช่วงเดือนมีนาคม 2567 เนี่ย ท่านควรจะพยายามทำบุญให้มาก ทำบุญให้มาก แล้วก็ควรจะระวังเกี่ยวกับสุขภาพ ด้วย สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ยให้ระวังนะ เฒ่าหัวงู ให้ระวังพวก แม่ม่าย ให้ระวังเฒ่าหัวงู ให้ระวังสาวแก่แม่ม่ายจะมาตามตื้อ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับเรื่องหวยเรื่องการพนันเล่นได้ สำหรับเรื่องการพนันก็มีสิทธิ์ถูกค่ะ มีสิทธิ์ถูกหวย มีสิทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องการพนันเนี่ย แต่ท่านน่ะจะมีเสน่ห์มากนะ ช่วงเดือนมีนาเนี่ย มันจะมีคนน่ะมาตามจีบ มีคนมาขอความรักจากท่านแน่นอน ให้เลือกคนที่ดี อย่าเลือกคนที่ถูกใจ ให้เลือกคนที่จิตใจดีงาม เป็นกัลยาณมิตร เป็นแฟนที่จะชักนำคุณไปในทางที่ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ